ทุกคนถามหาปฏิทิน มันจะทำได้ไงในเมื่อน้องไม่นิ่งเลย อ่ะมานั่งสวยๆก่อน มานั่งสวยๆ ไม่ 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 ไปนั่งสวยๆก่อน ไป นั่งตรงนี้ นั่งลง นั่ง นั่ง นั่งให้แม่นับนะ นั่งให้แม่นับนะ สวยๆนะ หนึ่ง สอง สาม นั่งสวยๆสินี่สวยแล้วเหรอ นั่งขาถ่างเงี้ย ไม่ใช่ งั้นเอารางวัลไปก่อน แล้วไปนั่งสวยๆใหม่ อ่ะมา มาตรงนี้ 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 อ่ะนั่งสวยๆ หันหน้ามา หันหน้ามา นั่ง แล้วยิ้มหวานด้วย ยิ้ม ยิ้มนะ ยิ้มสิ ไม่ให้ทำปากจู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมาก <laughs> โอ้ยกว่าจะได้แล้วมันจะได้ยังไงนี่มันเสียขนมเยอะมาก ไม่มีเนาะปฏิทินปีนี้เนาะ นางแบบไม่นิ่งเลย โอเค ไปเตรียมลงไปกินข้าว เข้าใจ เตรียมลงกินข้าว เดี๋ยวป้ามารับ นะ นะ อืม โอ้โห เมื่อกี้แสดงว่าไม่ได้เบิร์นใช่ไหมอยู่ข้างล่างอ่ะ สงสัยป้าโมทำกับข้าวให้ปู่อยู่ เลยไม่ได้พาวิ่ง วันนี้ป้าเขาไม่ไม่ออกไปซื้อกับข้าวสำเร็จไงคะทำกินเองที่บ้าน พาเพลินเลยไม่ได้วิ่ง หมด หมด พังหมด เอาไม่ได้อีกแล้วทำยังไง ฮะ ให้ดีไหมเนี่ย ทำยังไงทำยังไงก่อนทำยังไงก่อนสวัสดีก่อนนั่งลง นั่งลงสวัสดีก่อน ไม่ ไม่เอาดีๆไม่กระโดดอย่างงี้ไม่นั่งสวัสดีดีๆ เออ โอ้โห ยังไง พอได้ยังจะได้ใส่เสื้อ อะไรไม่ไม่ไม่ no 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 เลยไม่มีขนมอ่ะเดี๋ยวใส่เสื้อเลย มันจะกัดลูกฟูลูกฟูฟูข้างหลังชุดกระต่ายอ่ะออก พาเพลิน เอาไหมขนมอ่ะ หยุด นั่งเฉยๆ นั่งเลยนิ่งๆเฮ้อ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  อ่ะ ไปนอนได้แล้วนะ แม่ก็กินของมันด้วยอร่อย พอ พับเข้าแล้ว ไม่กัดแล้วนะ ไปเลยโอ้โห ลิ้นบาแล้ว พอหยุด แม่ลงไปกินข้าวแล้ว ยังไม่จบท่านผู้ชม ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบอยากจะโดนไม้เรียวดูพังหมด พังหมด เนี่ย แล้วฉี่บนนี้อีกนะตบ ลงไปเลย ฉี่บนนี้อีกนะตบตบให้ฟันร่วงเลย ฮึม ฮึม ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยมั่งเหรอ หืม ดูสิน่ะแผ่นปงแผ่นปูอ่ะ ยังยัง เอออ้าวเออเอาหมุนเข้าไปเอาไปเอาเลย เออเอาให้มันเหนื่อยเลยได้นอนหงายท้องไปเลย อันนี้น้องไม่ได้กัดหางนะน้องจะกัดหูกระต่ายกับกัดไอ้ปุยปุยสีขาวออก ยังยัง อืม นี่ดูมันดูมันดูมัน ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรหรืออะไรของแม่อีกในตู้อ่ะ หรืออะไร ถอดให้แล้วชุดอ่ะพอใจยัง นอนได้หรือยัง ไม่ต้องไปมองบนนั้นน่ะไม่ให้กินแล้วกินแล้วไม่เป็นเด็กดีอ่ะไม่ให้กินแล้ว ฮึม ชุดให้แล้วเข้าที่เลย สาเหตุที่แม่โอใส่ชุดให้น้องนะคะ ข้อแรกคือ น่ารักข้อที่สองนี่คือสำคัญมาก มันช่วยให้ขนไม่ฟุ้งกระจายออกมาในห้องเนาะ คือโกลเด้นเนี่ยขนร่วงทั้งปีทั้งชาติเนาะเพราะฉะนั้นการใส่เสื้อผ้าให้มันก็ช่วยให้ไม่ฟุ้งกระจาย มันก็มีขนที่แบบหลุดๆนิดๆหน่อยๆเพราะว่ามันเยอะ ต้องต้องแม่โอต้องดูดฝุ่นทุกวันอะในห้องน่ะเนาะโอเคเนาะไม่ใช่แบบว่า ทำไมต้องใส่ให้ด้วยน้องก็มีขนคือ มีขนไงเพราะน้องมีขนไงแล้วขนน้องร่วงอะแม่โอก็เลยต้องใส่แบบนี้ให้ เนาะโอเค นอน